มาแล้วครับ รางวัลแห่งความสำเร็จของคุณ รถเบนซ์ E-Class e250 CDI Elegant ปี สองพันสิบ มือเดียวเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนนิดๆเท่านั้นเองสำหรับคนไหนนะ ที่อยากจะมีรางวัลแห่งความสำเร็จเอาไว้ขับขี่ในวัยเกษียณ บอกเลยครับว่านี่คือสุดยอดของรถเบนซ์ที่มีความสวยงาม timeless และก็ในขณะเดียวกันก็มีความทนทานคุ้มค่าในระยะยาวด้วย เพราะว่าได้ในส่วนของเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสอง ลิตร นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของการประหยัดบอกเลยครับว่าวิ่งทางไกลเนี่ย สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กิโลเมตรสบายๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปชม ภายในสักเล็กน้อยนะ เพราะว่าคันนี้เป็นรถเข้าใหม่ แต่ไม่น่าเชื่อว่า ดูแลได้อย่างยอดเยี่ยมท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูที่ลายไม้นะ แล้วก็พวกปุ่มต่างๆเนี่ย สภาพกิ๊บเลย อย่างนี้ถือว่าโอเคมากอ่ะทีนี้มาดูส่วนของพวกเบาะ เบาะหนัง เนี่ย สีสวยงามมาก เป็นหนังแท้หนังพรีเมียมนะ เนี่ยสุดเลย สุดๆเลย เนี่ยสุดๆเลยครับเนี่ย อ่ะมาดูเลขไมล์นิดนึง เลขไมล์ก็ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน แปดสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเองบอกเลยเลขไมล์น้อยครับ โอ้โหนะ ปีหนึ่งเนี่ย ใช้งานไม่ถึงหมื่นโลท่านผู้ชม แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยใหม่กริบเลย เป็นหนังเนปาด้วยนะ หนังดีมาก ภายในสะอาดสะอ้าน โอ้เหลือเชื่อ เหลือเชื่อนะ ดูแลดีคันหนึ่งดูแลดีมาก และคันนี้ได้เกียร์อัตโนมัติห้าสปีดด้วยเกียร์จะอยู่ตรงโซนกลางแล้ว เครื่องเล่นก็จะเป็น วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เครื่องเล่น ซี ดี จากโรงงานเนี่ยฮะ Elegant ตรงนี้ตรงที่มือผมชี้เนี่ย แล้วก็ได้แอร์อัตโนมัติแยกโซนซ้ายขวา ส่วนลายไม้เนี่ยก็จะเป็นลายไม้เงา แบบนี้ ไฟ ambient light สีส้มเนาะ เบาะ ไฟฟ้า หัวหมอน ปรับได้ขึ้นลงได้ ถือว่าโอเค โอ้สวยงามมากเอามาดู ด้านหลังนิดนึงเนี่ยท่านผู้ชมมีม่านนะ ม่านหลังไฟฟ้าม่านข้างเมนวล ตรงกลางมีที่พักแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำ อ่าโอเค แบบนี้ฮะไม่ใช้ก็เก็บ เจ้าของไม่ค่อยได้ใช้เลย เนี่ยเบาะหนังสีเทานะหรือว่าสีอัลปาก้าเก สภาพก็ใหม่มาก เต่งตึงมาก โอเคก็ถือว่ายอดเยี่ยม ด้านหลังมี ที่ ชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ตรงนี้ แอร์รับลมจากด้านหน้า นี่มาดูยางนิดนึง คันนี้เป็นยางมิชลินนะ โอ้ยางมิชลิน สองสี่ห้าสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด ทั้งสี่เส้นเลย ยางก็ค่อนข้างที่จะใหม่นะครับสัปดาห์ที่ห้าสิบสองปี ยี่สิบสาม แล้วก็ล้อแม็กเนี่ย multi-spoke ก็สวยงามมาก เป็นสีเทา นะเป็นสีบรอนซ์เงินเหมือนกับสีตัวรถเลย center cap ใหม่ อืมโอเค ถือว่าสวยส่วนด้านท้าย ก็เป็นไฟ กึ่ง แอล อี ดี อ่าตรงนี้เป็นไฟ แอล อี ดี ตรงนี้เป็นหลอดไส้ แล้วก็มีโลโก้คำว่า ซี ดี ไอ นั่นก็คือ Common Rail Direct Injection หรือว่าเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ ดูห้องท้ายสักนิดนึง ก็ ถือว่า สะอาดสะอ้าน อ่ามียางอะไหล่ด้วย จากโรงงานเลย ส่วนฝั่งซ้ายนี่ฮะ แบต e สองห้าศูนย์ แล้วก็ท้ายก็สวยงามไม่แตกฮะ สีสัน ถือว่าโอเคเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในส่วนของสี ล้อและยางนี่โอ้โหสุดยอดมากท่านผู้ชม ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว นะเนี่ย ใบเนียบๆเลย อ่าส่วนโกโลโกเบนซ์ที่กระจก ก็เป็นเบนซ์ศูนย์ไทยนะมีมอก กระจกเดิม อ่ะอันนี้ก็มีโลโก้เบนซ์ กระจกเดิมท่านผู้ชมเดิมมากอ่ะโอเค เนี่ย ก็ เดิมทุกบาน ตัวถังก็ถือว่า เดิมๆอ่ะมาดูส่วนของห้องเครื่องยนต์นิดนึง กระจกมองข้างก็โอเคนะมีไฟเลี้ยวในตัวสีสันโอเค แบต Blue Efficiency เครื่องยนต์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ประสิทธิภาพสูงในส่วนของการประหยัดน้ำมัน เราแม็กฝั่งขวาก็โอเค ไฟหน้า เป็นโคมโปรเจคเตอร์ก็ขาวใสโอเคไฟตัดหมอกโอเค กระจังหน้าโครเมียมห้าเส้นนะถ้าเป็น Elegant นี่ห้าเส้นถ้าเป็นอวังกาศสามเส้นตัวนี้ก็คือมันจะถี่กว่ามันจะเน้นความหรูหรา luxury แล้วก็ได้ดาวลอยครบ เนี่ยไฟตัดหมอก โอเคก็มี ครูดนิดนึงตรงนี้ท่านผู้ชมเนี่ย ปลายกันชนมีครูดนิดนึง ก็ถือว่าไม่ไม่ไม่เยอะฮะแบบนี้เนี่ยเก็บงานได้ อ่ะโอเคมาดูขุมพลังฮะ อ่ะเรามาดูกันในส่วนของขุมพลังดีเซลเทอร์โบ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ซีซี รหัสเครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะเป็น โอ เอ็ม หกห้าหนึ่ง ที่เลื่องชื่อของค่าย Mercedes-Benz ใช้อยู่ในหลายรุ่น C Class E Class ซี แอล เอส นะเยอะแยะมากมายนะครับ เนี่ย ก็เป็นสี่สูบ แถวเรียงนะ ให้แรงม้าสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดก็ กว่า ห้าร้อย นิวตันเมตรเลยทีเดียว แล้วก็มาในรอบต่ำเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาที ส่วนแรงม้าก็สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามพัน แปดร้อย รอบต่อนาที ก็คือขับง่าย torque มันเยอะ แรงบิดสูงในรอบต่ำ torque เยอะมาก ก็คือขับดี ประหยัดน้ำมันนี่ถ้าวิ่งนอกเมืองนะ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ถ้าในเมืองนี่ก็ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สบายๆแล้วท่านผู้ชม โดยเฉลี่ยก็ สิบห้า กิโลเมตรได้สบายๆอยู่แล้ว ส่วนสภาพห้องเครื่องก็ถือว่าโอเค นะ ห้องเครื่องก็ค่อนข้างที่สะอาด แล้ว เขาบอกว่ามีประวัติศูนย์ด้วยนะ คันนี้มีมีการเข้าศูนย์ อ่าเดี๋ยวอีกทีหนึ่งก็ถือว่าเป็นรถที่ ถือว่ายอดเยี่ยมเลยล่ะ ถ้ามีประวัติศูนย์นะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ท่านผู้ชม สำหรับคนไหนที่ ยังมองหารางวัลแห่งความสำเร็จ อยากจะ ขับขี่รถเบนซ์ในฝัน ในวันเกษียณ อย่างภาคภูมิใจ อยากสำเร็จเพื่อนๆเรามีแล้วแต่เราไม่มีนะเขามาขิงเราเนี่ยวันนี้เนี่ย เราสามารถก็จะเอาไปขับเอาไปอวดไปโชว์ได้เช่นเดียวกันขับออกงานได้ไม่เป็นที่สองรองใครแน่นอน จากป้ายแดงยุคนั้นเนี่ยสี่ล้านกว่าอ่ะวันนี้ก็บอกเลยครับว่าราคานั้น แบบนี้นะ อยู่ที่ไม่เกิน เจ็ดแสน บาทแน่นอนท่านผู้ชมอ่ะส่วนราคาจะเป็นเท่าไหร่ก็อยากจะให้ติดตามในคลิปต่อไปเพราะว่า จะเอาไปทำสปาแล้วก็ไปตรวจสอบในส่วนของเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างอีกครั้งหนึ่ง ว่า มันจะทำอะไรบ้างมันสมบูรณ์ขนาดไหนนะจะได้แนะนำในส่วนของราคาแต่เบื้องต้นเนี่ย Benz VIP ก็มีการการันตีอะไหล่ A ถึง Z นานสูงสุดสามปีไม่จำกัดระยะทางอยู่แล้วก็คือฟรีค่าซ่อมอะไหล่ A ถึง Z เลยนะ ราคาก็ ไม่เกิน เจ็ดแสน บาทท่านผู้ชม คนไหนสนใจนะ อยากจะมาเยี่ยมชมอยากจะมาดูรถคันนี้จริงก็ติดต่อมาที่ Benz VIP ตั้งอยู่ซอยรามอินทรา เก้าสิบสาม กรุงเทพมหานคร เปิดทำการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า Benz VIP การันตีมากที่สุดใน รามอินทรา Benz VIP ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ